ใดน้องถาม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สุรัตน์กับยายมื้อนี้หนูมาขอสัมภาษณ์ ยายนั่นเป็นโรคหยังคะยายเนี่ย
โรคเนื้อแข็งแน่โรคปอดแน่อยู่นะ โรคประจำ
เนื้อแข็งบ่ยาย
จ้า
โรคเนื้อแข็ง
โรคเนื้อแข็งค่ะ
มันเป็นจั่งใดแหน่คะช่วงแรก
มันแข็งแข็ง อันนี้มันนิ่มเลยนี่มันอ่อนห่วนเลย กินยาบด3 ขวด
ยาอันไหนคะ
ยาคารินา
พอลีนาเคดี
เคดีน่า
ยายกินตอนแรกมันเป็นจั่งใดคะ
เอายามาเอายา
กินตอนแรกเจ็บ
ค่ะ
เจ็บกินได้13 วันได้นอนโรงพยาบาลหาคืน
หาปืน
โอ้นอนโรงพยาบาล
เหี่ยวหลาย
มันปวด
หาคืน หมอเขาบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
หมอเขาว่าโรคติดเชื้อ มันไข้เด้
เป็นไข้
มันเป็นไข้ใส่ไข้สั่นค่ะ
ติดเชื้อ ค่ะและที่เป็นอันเนื้อแข็งๆนี่หมอบอกว่าเป็นโรคหยังก่อคะ
เขาก็ว่าโรคเนื้อแข็ง
อ๋อโรคเนื้อแข็ง
หนังแข็งแข็ง จ้า
ยายเป็นมานานบ่คะ
ยาย
เออกินอันนี้ฮะ
ค่ะ
กอดไว้ค่ะคุณยาย
เป็นมาเหิงอยู่บ่ค่ะ
โอ้ย20 ปีเลยตั้งแต่อายุ
ค่ะ ค่ะ
6อันนั้น40
อุ้ยเป็นเฮิงปานนั้น
อุ้ย
กินเถิงเลยยาหาปัวตามคลินิกกะเบิ่งบ่เป็น
แม่นบ่ค่ะ
อ๋อไปรักษา
ค่ะ
บ่ยังจ้ะ
มาทั่วทีบแล้ว
จ้ะ
ค่ะ
แข็ง
ไปหอดขอนแก่นไปหอดเมือง
แล้วดีขึ้นหลาย
อันนี้คือบ่
อุบล
ได้นี่
ออกเลยนะนี่มันแข็ง
มันบ่ออกแล้วหาก็อ่อนแน่นะ
แข็ง
อืมถ้าก็อ่อน
ค่ะ
นี่เห็นป่ะนี่
ไปหาหมอ
นิ้วจะแข็ง
หาหมอหลายหมอแล้วก็ยังบ่หายอยู่
บ
กิน่ยาหยังก็ยังบ่หาย
บ่หายยาโรงพยาบาลนั่นเทื่อละกระสอบปานว่าสิเป็นลำรถแล้วเดี๋ยว้นี้นะ
บัดนี้ ค่ะ โอ
จ้ะ
เฮาก็มายากินยานี่
กินตัวใดคะ
ยาตัวนี้
พอลีนาเคดีเนาะค่ะ
ผู้ใดแนะนำพอดีนาเคดีให้กินอ๋อพี่สุรัตน์
จ้ะ
ยายกินหมดจะขวดแล้ว
สาม
3 ขวด
เบิด3 ขวดวางยาเนี่ยขวดที่สี่สิกิน
ดีขึ้นจังไดมั่งตอนเนี้ย
มันก็มีลดอ่อนกับปวดมาก็ไข้แน่จักหน่อย
บ่ปวดแล้ว
มันก็มีอ่อนแต่กี้มันรัดนะนี่ก็บ่ได้นะมันแข็งนางโคสุจ้ะ
อ๋องอแงกบ่ได้เลยว่าเถอะ
นี่มือตัวนี้มันก็โหดเขานี่มันก็ย่านออกมานี่ เป็นข้อมือแล้วนี่
เออ
แต่กี้มัน
อ้าวเหรอ
กูอันนั้นบ่มันยืดออกเท้าเลย
แล้วก่อนหน้านี้ขอนี่บ่มี
บ่ข้อนี้บ่มีเลยนี่มันหย่อเขาเบิดแล้วนี่
มันก็แปลกเนาะพี่สุรัตน์เนาะ
แปลกเลย
คอนี่มันออกมาได้จังใดน่ะนะว่ามันหดเข่านะ
ยืดออกอยู่คู่มือ
เอาเหรอโอ้ดีดีดี
จังว่านำติดตามน่ะ
โอ้คนดูแล ดูแลสุขภาพ
อันเห็นว่าหน้าก็แข็งแล้วยาย
แข็งแรงเด้อ
หน้าก็แข็งเบิด
ว่ามันแข็งไปกับโตเลยค่ะแต่มันแข็งแข็ง
แข็งเบิดหน้า
เอา
บ่ได้โอ้ยไปที่ไหนนู้นอยู่วันนี้ก็มา
นี่บ่ได้ลด เต็มคือหน้านะสุรัตน์แต่ก่อนน่ะ
ลูกจนบอกจนเว้ากับเขาได้
ลูกนั่งได้เดี๋ยวนี้อยู่บ่
โชคดีโชคดีเด้อ
โอ้ยได้อยู่
นางได้อยู่แต่มันหักลูกบ่ได้
ลูกบ่ได้ ร้านเราโซมตลอด
อ๋อ กระดุกกระดิกบ่ได้อะเนาะมันแข็งอะเนาะ
แข็งไปเลย
แข็งขาแข็งเข่า
โอ้ยโรคเนื้อแข็งว่าติ
แข็ง
หมอก็อึดเนี่ย
แม่เมื่อจากเด้
เออก็ว่า
จ้าจ้ามีความสุขความเจริญเด้
จ้าจ้าโชคดีค่ะ
อ
ตอนนี้หมด3 ขวดแล้วดีขึ้นหลายเนาะช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว
ดีขึ้นหลายจ้ะ
โอ้ยเราไปอยู่ป่วยพายเลย
แสดงว่าสุดยอดเลยพี่แนะนำสิ่งดีๆให้กัน
ใช่แน่อยู่หลายเติบอยู่แล้วว่า
ถามลูกดอก
ว่าดีขึ้นหลายเติบได้ค่ะ ที่แรกมันน่ะเนาะยาย
หนามันก็มีสีเนาะ แขนมากับต้นแขนเลย
ที่แรกยังว่าโอ้ยนั่นนี่ก็พาเรามาทุกคน
ไปสิเศร้าบ่ติ
แต่แล้วยังว่าน่ะเนาะ
เอาก็บ่คิดว่าสิเศร้าเนาะ
สุรัตน์เพิ่นบ่ได้
บ่คืดเด้เนาะ
ยายเนาะ
สุรัตน์เพิ่นบ่ได้เห็นยายแล้วเพิ่นไปเอา
เออบ่เห็นเลยไปเอาของเขาบอกนะเขาว่าไป
เขาบอก
จ้ะ
เอายายเด้อสินะเห็น
เออนี่เหยียดขาได้
อันนั่งอันนั้นน่ะเหยียดได้
นี่แต่ก่อนนี่เหยียดได้อยู่บ่
เหยียดได้อยู่นะหัดเจ็บกัน
มันเจ็บมันแข็งหมดเลยได้ค่ะนี่นะ
อืมอันนี้มันนุ่มแล้วเนาะ
นุ่มแล้ว
มันหมดแล้ว
ตอนนี้แข็งแข็งนะเอาง่ายๆว่าคือบังเขารับไฟใหม่
อ๋อ
มันก็น้อยๆจ้อยๆเนาะเดี๋ยวนี้มันอ้วนแล้วเดี๋ยวนี้
เลยเบิ่งหันแหละ จอย จอยค่ะไอ้
แตกต่างแห้งแม่นบ่พี่
มันนังมันเหลื่อมมากๆเลยนะ บังเขารับคือไฟใหม่
โอ้เออ
เนาะ
หน้ากระดำเนาะ
อุ้ยดำหมดเลย
โอ้หน้าดำอีก
จนคนว่าอัน
ไม่เพื่อว่าเราสิรอด
เอาไปคืนนั่น
เออ
โอ้ยบ่
ก็โคยว่าพี่
อันนั้นน่ะ
ในพี่ภาษาอยู่ขึ้นมาเบิดเลย อะไรได้ยินก็จะบอกได้ยาย
ออกยาวๆ
เออ
เอาบ้านเราเนาะของเขาไปนั่งคุยกันเมื่อน่ะกันไอ้ไปสอมรถน่ะกะ
หัวสุดท้าย
เขาก็เว้าได้ว่ายายแถวขึ้นบ่ก็จะว่า
เออ
ก็เดียวเขาว่าเจ้าสิตายนะผัวเจ้า เขาถึงจะว่า
แข็งแนวนี้แล้วไปก็บ่ยั่ง
โอ้ยตายก่อนผัว
อ๋อนั่น
แหละเนาะ
ผัวนั่น
แหละ
แนวมันแข็งเบิดแหละ
ตายผัวนั่นตายเดือน6เดือนที่20 ยายน่ะ
ผัวเราตาย
เออ
นอนแล้วนะ เอาเข้าโรงพยาบาลเอาเข้าโรงพยาบาลมันแข็งมันไปบ่ได้มันซอกแล้วเนาะของใจ
อืม
ว่าของแข็งเบิด
บ่ดีผัวก็
มันไปแล้วเนาะ
มาบอยู่
ผัดเนื้อผัดหัดเขาได้บัดบ่ได้มันว่า
อ่า
มันหัดมันบ่ได้ย่านมือใหญ่ขึ้นนี่ได้แขนนี่
อันนี้เนาะ มันบ่ได้ย่านได้แข็งนี่นี่นะ
เออแขนกันน้อยๆดิพี่
น้อยมันแน่นเขา
เออเนี่ย
อันนี้แสดงว่ามีเนื้อมีหนังขึ้นแม่นบ่
อีหลีร้อน
นั่นแหละ
เออ
ก็อย่าให้ยายป้ากินไปโลดยายวะ
กินกินไปเถอะทางนั้นน่ะโอ้ดีดี อันว่านิ้วงอกดีนะป้าแมม <laughs> เนี่ย
เอาค่ะอยู่บ้านคุณแขนะ
แล้วว่ามันงอกออกมาเนี่ยมันหดเข้าไปแล้วมันงอกออกมา
พวกนิวล็อกนะ
เออ
กิน